นี่เจ้ายูสุ ตื่นได้แล้วนะ อย่ามัวนอนสิ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
นี่ข้าว่าเรารีบลงกันไปดีกว่านะ เจ้าราฟน่าจะทำอะไรไว้รอพวกเราแล้วนะ
เอาฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอ๊ะ นี่ก็เป็นวันที่น่าเบื่อเช่นเคยนะปิดเทอมแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย ช่างมันเถอะ ไปนั่งหน้าบ้านดีกว่านะ
เออ อืม นะ ไปปลุกฮาจิดีกว่า นี่ฮาจิ ตื่นได้แล้ว ตื่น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 
ฮะฮะฮะ อ๋ออ๋อเช้าแล้วเหรอ เออไปไปลงข้างล่างกันดีกว่า นี่ เจ้าแนทเจ้าจะไปที่ไหนหรือเปล่า พอดีข้าไม่มีที่จะไปน่ะ อืมข้านึกสถานที่ไม่ออกน่ะ เอาเป็นว่าลองไปที่หอลมมันก่อนดีกว่าไหม
นี่ข้าว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ เอ๊ะ นั่นมัน เจ้าแนช เจ้าฮาจินี่ นี่พวกเจ้าสองคนน่ะ ปิดเทอมน่ะ สนใจจะกลับปราสาทข้าหรือเปล่าล่ะ
ได้สิเลจิ
ก็ไปดิ ไม่มีที่ไปพอดี
นี่เจ้าริว พวกข้ากำลังจะกลับไปปราสาทของข้าน่ะ เจ้าจะมาด้วยหรือเปล่าล่ะ ข้าอยากให้เจ้ามานะ
ก็ได้นะ ข้าไม่มีที่ไปอยู่เหมือนกัน ก็ไปกับเจ้าแล้วกัน
นี่พวกเจ้า ข้าว่าคิดว่าพวกเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะ
ลืมอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้ลืมอะไรนะ
มีด้วยเหรอ ข้าว่าข้าก็ไม่ได้ลืมอะไรนะ
เอ๊ะ คงไม่ลืมหรอกมั้ง ข้าคิดไปเองแหละเนาะ
นี่นะ เจอหนังสืออะไรแปลกๆบ้างไหมอ่ะ พอดีฉันหาหนังสือเล่มนึงอยู่น่ะ เกี่ยวกับพวกมนต์ดำน่ะ นายพอเห็นบ้างไหมอ่ะ
ข้าไม่เจออะไรที่น่าสนใจเลยน่ะ ฮาจิ
งั้นข้าของีบก่อนละกัน ข้ารู้สึกง่วงนะ
นี่เจ้าอาบน้ำยังเนี่ย
อืมอืมอืม เช้าที่สดใสกับงานบ้านกองพะเนิน ดีจริงๆเลยที่มีอะไรทำแบบนี้ ไม่ใช่น่าเบื่อเหมือนอยู่โรงเรียนน่ะนะ
ไว้เจอกันล่ะ แวมไพร์น้อยของข้า
ไว้เจอกันนะ
ว่าไง ไอ้หนุ่ม เจอกันแล้วนะเจอกันแล้วนะเจอกันแล้ววันนี้วันไหนฉันก็อยู่กับนายนะฉันก็อยู่กับนายนี่คือความทรงจำนี่คือความทรงของนาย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 กิน ร่างกาย ของตัวเอง จิตใจ ของผู้อื่น ดาร์ฟ ดวงตาข้างซ้าย ฉันให้นายนะ ไว้เจอกันใหม่ ฉันคือนาย ฉันคือนาย ฉันคือนายตลอด ฉันคือนายตลอดฉันคือ